กลุ่มคนรักแม่ชมพู่ กลุ่มรักผู้สูญเสีย รอทวงความยุติธรรมโอ้โหดูดีกันทั้งนั้น เพื่อให้คนแห่เข้าไปในกลุ่มนั้นน่ะ
พ่อมีไม้บรรทัดบ่ พ่อมีไม้บรรทัดบ่
อย่าให้เห็นว่าเปิดรับบริจาคนะครับผม ถ้าเปิดรับบริ เป็นบ้าอะไรตื่นเช้ามาโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้เขาเรียกกลุ่มประสาท เป็นบ้าแล้วพวกมึงน่ะ พูดดีๆกับคนอื่นไม่เป็นเลยกลุ่มเนี้ยแม่งด่าคนนั้นด่าคนนี้ ถ้าไม่ด่านี่แม่งนอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาแล้วโอ้โหเนี่ย แถคนนั้นกูจะแฉคนนั้นแฉคนนี้พวกบ้า แต่ก่อนก็ตั้งชื่อแบบ โอ้โหดูดีมากเลยนะแต่ก่อนตั้งชื่อดูดีมาก กลุ่มคนรักแม่ชมพู่ กลุ่มรักผู้สูญเสีย รอทวงความยุติธรรมโอ้โหดูดีกันทั้งนั้น เพื่อให้คนแห่เข้าไปในกลุ่มนั้นน่ะ
พ่อมีไม้บรรทัดบ่ พ่อมีไม้บรรทัดบ่
อย่าให้เห็นว่าเปิดรับบริจาคนะครับผม ถ้าเปิดรับบริจาคมึง มึงแจงรายละเอียดให้คนอยู่ในกลุ่มมึงอ่ะชัดเจนว่ามึงไม่ไม่ทุจริต
เอา
ถูกต้องไหม ไอ้กลุ่มพลังตด แต่ละวันไม่ทำหาอะไรนะครับนั่งโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้อยู่ในครอบครัวนั่นแหละ มันประโยชน์อะไรอ่ะผมถามหน่อยดิ ไม่มีประโยชน์เลยนะผมบอกไม่มีประโยชน์เลยทำไมไม่ออกมา ทำไมอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมเขาบ้างนะ <coughs> เปลี่ยนชื่อไปเป็นกลุ่มสร้างแรงบันดาลใจ ทำนั้นทำนี่ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองทำไมไม่ไปทำ ตื่นเช้ามาไม่ทำ อะไรเลยตื่นเช้ามาด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนอยู่ในครอบครัวนี่ เป็นบ้าบ่ เอาเวลาไปหาผัวไป อีกเทยควาย สร้างกลุ่มมาไม่มีสาระหาอะไรเลย สร้างกลุ่มมาด่าคนนั้นด่าคนนี้
มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ